อ่ะ โอ้ไม่รอดครับไม่รอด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  ต้องถอยครับตั้งลำใหม่เลย แม่ ต้องลงมาตั้งลำใหม่นะครับ อ่ะ รอดู มาแล้วนะครับ โอ้โห จบเที่ยวแรกนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับเที่ยวแรกก็เละแล้วครับ อ่ะไป เดี๋ยวไปชมกันครับ มา สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกท่านนะครับ ก็ EP นี้เราก็ยังอยู่กันกับ หนุ่มน้อยจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ไอ้หนุ่มตีแดนมังกร XCMG นะครับ XE 215C งานขุดสระน้ำเพื่อการเกษตรนะครับผม ตักหินใส่ดำตัวแรงนะครับ หินล้วนหินล้วน แข็งแกร่งจริงๆครับ ตอนนี้อะไรก็ไม่ไปเป็นตามใจสักอย่างเลยท่านผู้ชม มา โอ้ โห ตัวนี้ตัวแรงนะครับ bye bye สิวๆนะครับ อ่ะมาต่อท่านผู้ชม ใกล้จะได้ปลดประจำการนะครับ เจ้ากิมบอลตัวนี้แล้วนะ แหมอย่าเพิ่งด่วนไปเลยลูกเอ้ย ขออีกหลายๆงานหน่อย มาแล้วครับ ทุ่มหินอีกแล้ว <laughs> ก้อนมันใหญ่นะครับท่านผู้ชม คนขับ มือพระการนะครับคนนี้ เฮียเล็กแกบอกว่า คนนี้ใช้ control ขับ control โกเบนะครับ นะเป็น control ยุคโกเบ ที่ว่าเก่าๆครับนะก่อนที่จะมาเป็น control สากลนะครับ นะ เยี่ยมเลยครับ นะก็ แกบอกว่าตั้งแต่ซื้อรถมานี่ก็ สับสาย control กันเองเลยนะครับนะเก่งมาก สับสายนะครับนะสับสายไล่สาย เป็น control โกเบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับว่า คันนี้นี่ถ้าใครขับสากลมาก็ไม่สามารถขึ้นได้นะครับ นะต้องขับ control โกเบมาเท่านั้นนะครับ ถึงจะขับคันนี้ได้ คุณพระ นะครับหุบล่มในแป๊บเดียวก็ แดดอีกแล้วครับ เห็นนี่สุดยอดเลยครับ สำหรับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันของเจ้า XE 215C คันนี้นะครับ สอบถามมาจากการใช้งานจริงแล้วนะครับ นี่ครับมันต้องมาวัดกันที่หน้างานจริงๆในแบบนี้ครับ จัดสุดเลยนะครับโหมดที่แรงที่สุดนะครับ เร่งเต็มนะครับ นะน่าจะเร่งเต็มนะครับแต่ว่าเฮียเล็กแกบอกว่า สุดโหมดนะครับคันนี้จัด น้ำมัน200 ลิตรนะครับทำงานอยู่ได้ราว 13-14 ชั่วโมง นะครับสำหรับงานหินนะเนี่ยงานแบบนี้เลยท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ งัด ดินงัดหินแข็งเนี่ยครับ200 ลิตร นะครับ หมดน้ำมันประมาณ200 ลิตรเนี่ย ใช้งานได้ประมาณ 13-14 ชั่วโมงนะครับ เต็มนะครับท่าน ผู้ชมก็ลองคำนวณ อัตราประหยัดดูนะครับว่ามันเท่าไหร่ ครับคำนวณอัตราสิ้นเปลืองดูนะครับว่ามันตกอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สำหรับงานหินแข็งแบบนี้นะครับ แต่ผมชอบดีนะท่านผู้ชมรูปโฉมนี้นะครับ ค่อนข้างสวยนะ แล้วก็ทรงบุ้งกี่นี่ดูบึกบึนดีนะครับบุ้งกี่นี่ ดูแข็งแกร่งดีนะครับ นะน่าจะ อีกสักประมาณนึงครับสักพักหนึ่งก็น่าจะ รับประทาน อาหารกลางวันนะครับหรือพักเที่ยงนะ พักหนึ่งก็พักเที่ยงแล้วครับ ก็เอาเดี๋ยวเอาคลิปนี้เป็นคลิปปิดท้ายนะครับสำหรับ ช่วงต้นนะครับช่วงเช้า ท่านผู้ชม ท่านใดนะครับที่ สนใจนะครับดูแล้ว นะครับอยากได้ XCMG นะครับนะแบรนด์ XCMG แบรนด์คุณภาพจากประเทศจีนนะครับ สนใจสอบถามโปรโมชั่นนะครับได้ที่เบอร์ 0949833399 นะครับบริษัท China Machine จำกัด อ่ะ สู้ไม่สู้ก็ดูเอาละครับท่านผู้ชม ยังก็อยู่ในโรงโม่เลยนะ โอ้ งานหินนะครับเป็น อีกหนึ่งงานนะครับที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงมากนะครับ เนื่องจากเราไม่สามารถรู้ได้ล่วงหน้านะครับว่า ไอหินที่งัดมาแล้วเนี่ยมันจะดีดออกมาตอนไหนนะครับ หลายๆครั้งหลายๆครา นะครับนะ เจ้าหินร้ายนี้ก็พรากกระจก ไปหลายบานนะครับสำหรับรถทำงานหลายๆคัน คนขับจึงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงัดหินงัดปูนอะไรพวกนี้นะครับนะมีความเป็นไปได้หมดนะครับ สต็อกนะครับสต็อกหินไว้ นะครับไว้ขุดใส่รถเวลารถมานะครับตอนนี้รถก็ไปทิ้งดินอยู่นะครับ ทิ้งหินอยู่นะครับ นะก็ ก่อนที่รถจะมาก็ทำการสต็อกไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ลุยงานได้อย่างต่อเนื่องครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วก็ถูกใจนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง EXCAVATOR THAILAND นะครับได้ทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับ นะเดี๋ยวผมปิดท้ายอีกหนึ่งคันนะครับ กับเจ้า FTR ตัวแรงนะครับ6ล้อล้อโต นะครับ รถขุดรถบรรทุกนะครับ สายแข็งนะครับ โซนจังหวัดนะครับจันทบุรีและตราดนะครับนี่ครับต้องแบบนี้ครับ ใช้กระบะทรงสูงนะ โอ้ไปแล้วนะครับ ช่วงท้ายๆนี่ภาพไม่นิ่งก็อาจจะขออภัยท่านผู้ชมนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยว พบกันใหม่นะครับคราวหน้าผมจะพาไป ที่ไหนไปทำอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับเดี๋ยวจะอาจติดตามเจ้า XCMG คันนี้ต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะครับ สวัสดีครับ